เิดมหาสมัยสูตรต่อบริมมันจ่าจีสร้างราชาทัตาราโตข้าสสติกันทปพานังมติปติมหาราชาจะสิโซปตาปิตัสสะปหาโวอินทนามามาปราอิติมันโตเิตจิมันโตนาวันโตยสิโนมุธามนาพิกามุงพิโกนังสมิติงว่านังตะกีนันจ่าจีสัางราชาวิลุนหุตัสสรสติกลุมันทานังมติปติมหาราชาจะรสิโซปตาปิตัสสะปหาโวทนานามาภะปรา ติมันโตยติมันโตวนนั้วันโตยัสสิโนปุถมนาภิกษุมุงภิกขุนังสมิติงว่นังปัจเจมจ่าที่สองราชาวิรูปโคปัสาสติอาคาณังระทปติมหาราชาเยสสิโสปุถตาปิตัสสะปะหาวอินทนาหมามอภาระทีมันโตยติมันโตวนนั้วันโตยัสสิโนปุถมนาภิกษุมุงภิกขุนังสมิติงว่นังตารันจ่าที่สองราชาโกเวโรตุปัสาสติยาคานังระทปติมหาราชาเยสสิโส ตาปิตสาภาเวนทนาามาปาราทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมทามนาพิกามมงพิกุนังสันนิจิงว่นังปุริมะติสั้างตาตาอรัตโตทักขิเนนะวิลุนะโกปัจชิเมนะวิลุปโกกุเวโลอุตตะลังทิ่สรมาตาโรเตมาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถังรัมมานาอัตังสุ วันีกาปิราวัฒเวสเตสังมายาวิโนทาสาอากูวันจะนิกาสทามายาคุเทนตุวิเทนตุวิภูจะวิภูโตสหาจันทโนการมสิโตจะอินทามันตุนันตุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวัสุโตจะมาตริจิตตเสนโนจะคันทัพโพนรูราชาช่างสโภ 也是。Yes, ยันตะทานาคาราชานมาสสวันโตเข้มมากาสิตสันนาหิวายาววะยันตะนาคสุปนัสสาระนะกมังคุดังจิตาวิจิระหัติทะสัมมุทังอสุราสุตาภาตะโรวาสวัตเสเตทิมันโตยสัตสีโนการะัญชามหาพิสมาอสุรา านะเวกสาเวปจิติสุจิติจักมหาราโทนโมจิสางสัตถมจะพระริปุตานังสัพเพเวโลจนามกะตัณหิตวะปปารินเสนังราหูปะทะโมปาคมุสัมโยตานิปัตันเตปิคุนังสัมมิจุนิอาโปจะเทวาปติวิจัก เตโชวาโยจตากมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัสยะสัสะสหะมิตาคุรนากายิกาอากุเทวายตัสสินุนทัศเตตัสตากายาสเปนานาตตวานิโนทิมันโตจติมันโตวนาวันโตจัสินโนมุตามนาภิกขมุงภิกุนังสิมิติงวนังเวนทุจเทวาสาวริจาอัสมาจัตุเวยมาจันทัศสุปะนิสาเทวาจันทมาคูปุ อาคตาสุริยัสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระกิตานัคตานิปุระกิตาอาคูมันทวะราคะวตุนังวาสะโอเสโตโสสกโปปาคะปุรินโตทศิเตทศตาขยาสเปนะนาตะวันิทิมันโตชิติมันโตนวันโตโยโตุตามนาภิกขะมุงพิุณังสมิติงวานัน ถ้าโรูสาวผู้ที่วาชละมักสิขาหรือว่าอริทกาจารุชาจอมมาปุภะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจัจจุตาจานชกาเบยยะรุจิลาอากอากูวะวาสวะนิสินุสถิติสทธากยาสเพนานัตตวานิโนที่มันโตที่มันโตวันหนวันโตยีสิโน ธรรมนาพิกาโมงพิกุลังสุลีวะนะสามานามหาสัมนามนุสสามานุสุตตมาคิตทาปทุสิกาอาคูอาคูปะมโนปทุสิกาทาคูหารโยเทวาเยจารุหิตตวาสสโนปารักามห์ปารักาอาคูเทวายยสสินุสสิเตสสตากายาสุเปนานัตตวานิโนติมันโตติมันโตนาวันโตโยสสิโน โอทัมนาภิกษุมุงภิกุนางสมิติงว่นังสกัยคระมาฮาอรุณาอากูเวคะนาสาสหาโอทาตะไครยาปาโมคอาอาปูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหารักจาอิสกาจายสัจจิโนตฐานะยังอาคาพุชนโยติสสาอภิวาสติสถิตเตตัสตาคยาสปินานัตตวานิโน

เพนนานาตตวันิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยชนเยสติสาสหะปะวุตตะชาติมักขีลังโอคตินะมะนาสวังตะเขโมขะตรังนาคังยันทังวะอสิตาติตัง ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสราอิสราโคปัญจกะวะสวัตปัจเจกะวะสวัตติโนเตสันจามัชิตัวอาคาฮาลิโตปะริวารตัวเตจัสเพียพิกันเตสินเตเตเทเวสพระมเก ตลังกตะวะเพระวังยาธาปาเวิสโกมีโกธนะยันโตสุวิชุโกตะตะทาโซปจดยทาวติตั้งกฎโตอาสยังวเสตัญจัตสังอภิญญา อิตราเคยอิปกามงเนสังรูมันปีอินชยุงสเปวชิตสังขามาพยาติตาจัสสินโนโมทันติสาภูเตสาวกาเตชนเนสุตาทิ